สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับผมคลิปนี้กับบ่มีอย่างไรครับ เดี๋ยวจะมาแกะของนะครับเนาะ สั่งมาสองสาม กล่องครับ สามสี่กล่องมาฮอดเบิดแล้วครับ เปิดเบิ่งครับว่า มันแม่นที่เฮาต้องการที่เฮาสั่งบ่เนาะครับเนาะ เอาเบิ่งกล่องแรกกล่องแรกนี่เป็นหยัง นี่ครับ นี่ครับ <laughs> คนมีอายุนี่จะต้องแล่นหาครับตัวนี้ แนวใส่ผมครับผมอันนี้ แนวใส่หัวในไอ้หัวเถิกหัวล้าน <laughs> ผมบางผมหน่อยครับ อันนี้ สั่ง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับนี่ รายการเป็นนักๆของเขาอยู่ ครบครับอันนี้ กล่องที่สอง กล่องที่สองอีกอย่าง โอ้ กล่องที่สองนี่ แบบใดอีกอันนี้ คุณนายเพิ่นสั่งให้นี่ เป็นยาสีฟัน พวกลดคราบลดหินปูนลดหยัง สองอันครบครบเนาะสองอัน โอเค เรียบร้อย อันนี้ ฉีกเอาเลยนี่อันนี้ โมเมนต์ของเฮาดอกแนวนี่ ของคุณนายเพิ่นดอกเดี๋ยวนี้ <laughs> อีหยังดอกอันนี้ <laughs> เสื้ออีหยังนี่ เป็นชุดนอนบ่ ชุดนอนบ่ เสื้อใส่เล่นนี่นะ <laughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่ง <laughs> เบิ่งเสื้อเบิ่งสั่ง โอเค เรียบร้อย อันนี้อันสุดท้ายครับ นี่ครับ โอ้ห่อมาอย่างดี สีก็ได้สีก็ได้ โอ้ห่อดีครับ นี่ครับ อันนี้ สั่งมาจากไอ้ ต่างจังหวัดเลยครับอันนี้ สั่งมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์เลยครับอันนี้ ส่งตรงมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ดีวัวแท้ครับ เห็นว่ารสชาติ ถูกอกถูกใจพ่อค้าแม่ขายเนาะครับเนาะ เป็นสูตรดีวัวแท้ขม หวานลิ้นนี่ครับ นี่เอามาลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ รสชาติเห็นว่าสุดยอดเด็ดในย่านนั่นแล้วครับ นี่ ผลิตภัณฑ์ ดีวัวดีแท้ครับผมนี่ พี่น้อง เดี๋ยวผมยังบ่บอกอย่างเนาะครับคลิปนี้เนาะกะ จังใดก็เดี๋ยวค่อย ว่ากันเนาะครับเนาะว่ารสชาติจะเป็นแบบใด เอามาลองเบิ่งก่อนครับ เพิ่นติดสลากมาให้เรียบร้อยเลย บอกว่าบ่ต้องติดสลากก็ได้แต่ว่าเราส่งแบบนี้มาให้เลย เป็นดีวัวครับพี่น้องครับดีงัวแท้ครับ สั่งตรงมาจากผู้เลยครับต่างจังหวัดอันนี้เพิ่นก็เอามาให้ซิมครับผม3 ขวดครับ เอาครับ คลิปนี้ก็มีอย่างไรครับพี่น้องครับ ฝากไว้สำหรับนี้ครับพี่น้องครับเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับครับสวัสดีครับ